สวัสดีครับผม พามาชม หิมะ 1 ปีเพิ่งลงครั้งแรกพี่น้องฝรั่งเศส ไปครับไปว่าน้ำกัน อุ้ย งามคักแม่นพี่น้อง เออพี่น้อง ทะเลหิมะ แม่น้ำแซน โอ้คักขนาดแล้วพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะ เป็นตาสะออน อู้ล่ะครับมึงลุงคุณล่ะ โอ้ย มืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวที่ตัว งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย หิมะ ครั้งแรกของฝรั่งเศสพี่น้องลงแรงมากเลย ท่ามกลางหิมะฝน กับแม่น้ำแซน ภาพที่สวยครับ ไปครับ นี่ครับพาไปเบิ่งทางนี้นะพี่น้องเนาะเขาอุโมงค์ทางนี้ก็หนาว เข้าอุโมงค์พี่น้องเข้าอุโมงค์ โอ้ นี่ก็เป็นร้านอาหารเลยพี่น้องทางไหนเนี่ยใต้สะพาน ร้านอาหารดัง มีแต่พวกดารามากินเลยครับเลย ครับใต้อุโมงค์ เหลือนักท่องเที่ยว ยังมีให้ชมอยู่พี่น้อง แต่หนาวมาก เอ้ยงามครับพี่น้องเลย ไป พี่น้องเอ้ยไปเอ้ยคุณ บรรยากาศดีๆ ภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง ทางโซนเมืองไทย โซนเมืองลาว หรือโซนยุโรปของเขานะครับเด้อ งามครับพี่น้องเลย หิมะ ปีแรก ครั้งแรกของฝรั่งเศสพี่น้อง ฟ้าเป็นน้ำอยู่พี่น้องเลย งามบ่พี่น้อง หนาวพี่น้องหนาว มึงเรือ เรือก็เรือ ชมบรรยากาศ สวยๆ บ่ได้เห็นมักง่ายเด้พี่น้องเด้อ หิมะ ดีนะครับเพิ่นเป็นหิมะฝนนะครับเด้อ ตกลงมาแล้วก็ละลายไปเลยท่านเลย ย่างบ่ได้แล้วพี่น้องเลย <laughs> ย่างบ่ได้แล้วพี่น้องเลย เต็มหน้าเต็มตาพอยี่ซี่เอาบ่นะ ชม กันไปยาวๆเลยพี่น้อง ป๊าดมางามแต่พี่น้องมึง หิมะหิมะ หิมะพี่น้องเอ้ยหิมะ ไปพี่น้องไป ไปเรื่อยๆ อุ้ย มาแข่งไปพาพี่น้องมาตั้งใจมาตากหิมะไอ้แท้เด้อนะพี่น้อง เห็นไหม นะครับ <laughs> เหยียบเบิดพี่น้องเลย ขอบคุณหลายนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่เข้ามารับชมนะครับนะ พี่น้องเลย เต็มเสียพีซีเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายครับผม คุณล่ะอู้ หนาวอ่ะพี่น้องพี่น้องหนาวปะ ย่างไปได้เลยพี่น้องย่านมื่น ครับ เอาน้ำหวานมาใส่ได้เลยพี่น้อง กินได้เลยวันต่อไป ชมบรรยากาศภาพสวยๆ ฝากพี่น้อง นี่แหละครับแม่น้ำ สนามแสนของเขานะครับนะ ก็ไข่หมดเลยพี่น้องเลยนี่ น้ำไหลเลยพี่น้องเลย ชมบรรยากาศภาพสวยๆ ของฝรั่งเศส ของฝรั่งเศส โอ้ย คักแน่พี่น้องเอ้ย หิมะยังเหนียวโผล่นวาแต่พี่น้อง ชมบรรยากาศภาพสวยๆ ขาวโพลนเลยพี่น้อง อย่าลืมด้วยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นหนาว ครับ ภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง ครับ พี่น้อง ภาพสวยๆมาฝากพี่น้องเนาะ เป็นทะเลไปเลยแหละพี่น้อง เป็นทะเลหิมะไปเลยพี่น้อง งามหลายงามหลายพี่น้องเลย ปีหนึ่ง ครั้งแรก ครั้งแรกของฝรั่งเศสพี่น้อง ที่หิมะลงแรงมาก อ๋อดีดูพี่น้อง แต่สวรรค์นะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ PEC เปียกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าจับหน้ากล้องหมดแล้วพี่น้อง ครับ PEC ก็ได้ฝากไว้ภาพสวยๆงามเลยพี่น้องเด้อ หิมะพอแล้วละพี่น้องเปียกหมดแล้วพี่น้องเปียกเสีย PEC แล้วครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ